สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เลโหตีหาวมา สบายดี หรือ พ่อก็สาวศรีสะเกษอีกแล้วค่ะ พักกินข้าวคือเก่า กำหยัดแล เอากุนเถา ฟิสปลากระป๋อง ยำปลากระป๋อง ฟิส ซาลอด มีไข่ แม่ไข่ ไข่ไข่ มีไข่ ซาลอด
Magbubukas na ng mga pagkain, mga baon. Ayan. Ano kaya ang baon nito? <laughs> Ito yung baon ko, guys.
เดี๋ยวเซ็กซี่ กัน
Ayan.
นะ ได้มาแล้ว
Ano na naman kaya ang baon niya?
นี่
Itlog, sardinas, asin.
ยำปลากระป๋องกุนเถา อ้ำตอนนี้อยู่ กักตัวอยู่คอกฉันนะ อย่าพูดภาษาฮ่องกงด้วยไปด้วย ของตัวอย่าง ฟิส กุนเถา
Sardines.
สวัสดี ทำยำ ผัด โลโลโล โล โอเครอเลย ยินไส้อ่ะ น่ะ เยายิน ไส้ หงชงเหลงม่ง ชุน หงชงยินไส้ เหลงม่งหยิบ ห้างเหมา <laughs> ว้าว 你哋睇下啊，嗱，差唔多沙律，喺屋企啱噶啦，有時咧冇出街咧，啊，紅蔥，鍾意食辣加辣椒落去，嗱，香茅，香茅，芫茜，啊，我鍾意食辣。啱而家檸檬葉，而家冇出街喺屋企食檸檬，我鍾意食酸，แบบว่าเว้าภาษาให้เขาเจ้ารู้เรื่อง คนฮ่องกงเขาเจ้าสิได้รู้ พี่น้อง แต่ว่าเราอยู่นี่นะ ให้เขารู้ว่า เขาคนไทยกินแบบว่าจั่งใด ยำยำยำโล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  ชุนชุนหลาดหลาด เมนู happy เสียงดังบ่ได้ เมนู happy ค่ะ 成個地球都有得食，邊度都有。啱啦，而家好多人喺屋企韞，韞住喺屋企咧，可以送啤酒都得，係咁食啊！嗱，中意加辣椒加檸檬，芫茜好似我又講啦，啊，好香！唉，ดูข้าวนะ นี่ ข้าวดอกอัญชัน好香，好靚啊！攞啲花落去，紫色同埋紫色米落去。今日食靚靚啊！สวยไหมคะ สวยๆ มาเด้อกินนำกันค่ะ ดูดิ你哋可以整食噶，都係健康。我落啲花紫花同埋嗰啲黑米同埋叫咩？我少少鹽，我少少鹽同埋嗰啲咩？叫咩啊？
豉油。
唔係傻椒。嗰啲麥皮，麥皮ใส่หมักเพภาษาไทยเขาเรียกอะไรข้าวหมักเพอะข้าวโพดหรือเปล่าไม่รู้นะเขาใส่ไปด้วยข้าวกล้องอะข้าวกล้องด้วยหลายอย่างอย่างละนิด มาเด้อกินนำกันค่ะ สาวศรีสะเกษพาแซ่บอีกคือเก่านะ มา มีไข่ พอเสียงดังมาได้ ไฟแล้ว นาน โอ้แค่นี้ก็หรูมากเลยเนาะพี่น้อง เ
俾我啊
ออ
，Give me one 啊。My food is
โอ้แค่นี้ก็ happy แล้วค่ะ
BBQ duck and
ว้าวแรง
pork.
好似我咁靚
Buang.
ว้าว เนี่ยว้าว แข็งแรงแจง โหใส่ก้าแซ่บมาพี่น้อง มามามา
Siklap ay tiya.
มากินข้าวนำกันบ่ข่อยอยากเว้านะ happy นะอยากให้แบบว่า มีความสุขนำกันเนาะค่ะ happy กินปลากระป๋องก็ happy ซีมเบิ่งหรอมันไม่สียววะนี่ก็ทำไมสียวเลย
Ayan.
我都加豉油先，你可以加加二路加乜都得。我中意食鹹食酸隨便，แล้วแต่
Hello. Magdi-dinner na naman kami. Ate.
เอาที่แบบว่า สบายใจเชื่อเลย我啲金沙攞啲飯นะ你夠啦嗎？มาเด้อพี่น้องเอ้ย
Meliga.
มามามาอยากให้กินน้ำกันเด้อค่ะ ดูแลสุขภาพในเด้อพี่น้องอุ้ยเนี่ยนะ
Mm.
ความสุขก็อยู่แค่เอื้อมละค่ะไปลุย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 เดี๋ยวนี้เรฝาดนะ你要靚飯นะ
The duck.
唉，我唔記得叮啊，我唔記得叮啊，哎呀，使唔使叮啊？我唔記得叮啊，我想你靚啊，好靚，哎呀，攞佢啦，
Lechon. Wow, don't give me so much.
嗯
The violet rice.
หอมอ่ะ好香，好enjoy อ่ะ
Ang itlog.
想你哋一齊食啊，มาเด้อกินนำกันพี่น้องแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะภาษา我開心นะปัญหาไปตะกันนะพี่น้องเนาะเว้าภาษาฮ่องกงนะเว้าไทยนะเว้าลาวนำเด้อฟังว่าเขาเจ้าก็อยากฟังเนาะค่ะ แล้วว่า happy อยากให้มากินนำกันนะคะ พี่น้องมึงแน่ล่ะ สวยบ่มื้อนี้มื้อนี้กินอีหยังสิสวยคือคนคนกินเด้อค่ะ กินแบบสวยๆมาเด้อลงมือเลยค่ะพี่น้องมาแซ่บไหมคะดูสิสิ
Mm.
บ่ได้กินโดนนะยำปลากระป๋องอ๋ออาหารช่วงนี้จะแบบปลายเดือนปลายเดือนได้สิฝากอืมอืมเชลลี่一齊食啊！一齊食。
咩
一齊食啊！
Sardines 喺邊度啊？
嗯？
The sardines inside already here.
食啊！
Itlog.
สั่นอีก
Mga itlog na nahulog.
กล่องกูใช่ปะกล่องหล่นนี่ตลกอยู่เรื่อยเลยมาเด้อพี่น้องอ่ำเนี่ยอ่ำหันบ่หันกินบ่แซ่บมาเบิ่งสาวศรีสะเกษกินข้าวเด้อค่ะ สาวศรีสะเกษสู้ชีวิต แต่อยากให้พี่น้องเบิ่งไปหัวเราะไปนะคะไม่ต้องเครียดว่าโลกทุกมื้อมันเครียด มันอยู่ยากคนนะ ก็อยากให้ happy happy ค่อยซ้ำ อย่าเครียด อยากให้ happy ค่ะ คิดว่า คลิปของตัวเองอาจจะมีประโยชน์กับ พี่น้องเพื่อนฝูงแบบ อยู่บนโลกจะได้เศร้าเครียดได้ให้สู้ชีวิตคือกันนะคะอยู่ไสก็สู้คือกันเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ ลีต้อย888นะ
ไม่ซีเลยย่าไม่ซีดิ
มีในคลิปเช็คได้นะคะ ดาราฮ่องกง จิตอาจจะกองดาราฮ่องกง <laughs> ตลกตลกไปตามภาษานะคะ
ตลกตลกเรา
ตลก
ตลกตลก
<laughs> อืม หลาจิ้ว เผ็ดอ่ะ Enjoy ขอจะถือสากันด้วยค่ะพี่น้องกำลังใจหนูด้วยค่ะสาวศรีสะเกษสู้ชีวิตค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะช่วงนี้โควิดระบาดอยู่ฮ่องกงก็ระบาดค่ะอยู่ไสก็ระบาดอยู่บนโลกอ่ะ ล้างมือก็ใส่แมสพยายามอย่าไปอยู่ตรงกลุ่ม ถอดแมสออก เพราะว่าหนูก็เฮ็ดงานอยู่ฮ่องกงอยู่ในอันนี้ละหมองเขาผ่านด่านฮ่องกงนั่น แต่ว่าหนูก็ปลอดภัยเนาะที่เว้าไปในคลิปก็คิดว่าเพื่อนฝูงมีประโยชน์เบิ่งแล้วก็ อย่าไปชุมนุมอ่ะหม้องใดมันอันตรายช่วงนี้ดีได้ก็ดีค่ะ หลบอยู่เฮือน หลบอยู่เฮือนดูซ่านแต่ว่าก็บ่ต้องย้านจนแบบว่า เป็นโรคเครียดเนาะค่ะตื่นเต้น ก็อยู่ได้อยู่ในสังคมได้คือเก่าอยู่เฮ็ดสภาพจิตให้มันมีความสุขแบบว่าให้ happy จั่งสิบ่มีโรคภัยไข้เจ็บคันเครียดๆเหงาๆก็เบิ่งเลตอย888มันสิได้ ว่า พอเลตอยก็อยู่นี่ปีกว่าก็เป็นคนที่ว่า happy บ่เครียดเฮาก็มีภูมิคุ้มกันทั้งสภาพจิตทั้ง ในร่างกายเฮาก็แข็งแรงค่ะเฮาก็ยัง เพราะว่าเฮาต้องอยู่บนโลกต้องสู้ชีวิตเฮาต้อง happy ต้องมีความสุขว่าซั่นเถาะค่ะจึงอยู่ บ่ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นอะ แต่ให้อยู่แบบมีความสุขค่ะ จิตใจเฮาเข้มแข็งทุกอย่างมันสิดีเองค่ะตามมาดี คันเครียดๆเหงาๆก็อย่าลืมเบิ่งกันเด้อค่ะ เพื่อนๆไปอยู่ พี่น้อง ก็ให้กำลังใจสาวศรีสะเกษต่างแดนเด้อค่ะ 大家加油！大家加油！保重自己身體啊！嗱，得講下呢啲 fish 罐頭。
唔係話唔怕死啊，係人都怕死，但係咧你始終都要
รักนะคะ
啊，
บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ ยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆเจอกันใหม่ค่ะ